สวัสดีครับ
ข้อยก็กินข้าวกับปลาแดกคักเลยบางแลง
วันนี้กินข้าวแลงยามเย็นนะครับ เมนูนะครับ
ปีละครั้ง
อาหารเย็นนะครับ
เทื่อนี่ตั๊กแตนนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ปีละครั้งแล้ว
นะครับก็มีคั่วตั๊กแตนแล้วก็ลาบไก่นะครับ
มื้อแลงห้ามนอนไกลกันเด้อกินตั๊กแตนห้ามนอนไกลกันเด้
มันดีด
มันจะดี
หูจักอยู่สิว่าหยังหูจักอยู
มันจะเตะกันเด้
่
หมกเนี่ย
เออ
จักอยู่
แต่กินตั๊กแตนห้ามนอนไกลกันเด้อเตะกันตับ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 
ยาสวนยาสวนยาสวน
ตื่นมาเลยดังแตกเลย ไม่ว่าเลยดังแตกเป็นยังไง
ยาสวน
อิหยังแก่ตะกะแตนมาแก่ตะกะแตนดินแม่นนั่น
ฮะ เดี๋ยวแล้ว
อันนี้คืออดีต
อดีตคือขาตั๊กแตน
ใช่ อดีตคือขาตะกแตน
อนาคตเด้ ไม่ยังอยู่
ด้ามไถ
ฮะ
ด้ามไถอนาคตคือด้ามไถ
เป็นไง
เอ้า
หน้ามันขด สตอปแม่สตอปแม่สตอปแม่
บ่
มันก็บ่ได้อยู่กับสอกกันเด็กๆเนาะ
หมอลำไม่นะ
เพ่งเพ่ง
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่าเป็นหยัง
ซ้ำนี้บ่เป็นหยังบ่
ฮะ
ซ้ำนี้บ่
อนาคตคือด้ามไถ
เออจะมาซ้ำนี้บ่เป็นหยังบ่เพ่ง
มันเป็นยังมันเป็นยัง
บ่เป็นหยังทำนี่บ่เป็นหยัง ถอยไปแน่จังหน่อย
อ๋อแสดงว่าหมองนี่บักดิจ่าได้เห็นเนี่ย
บ่
บอมันเฮาคนทรงของ
ให้นั่ง ใกล้ๆยายนะ
โอ้ยหมดเนี่ยทายกับทายหูดังเจ้าของมันเนี่ย
เอาก็เลื่อนขึ้นแน่ ถอยไปฝุ่นแน่ถอยไปแน่เออ มักทั่วกับมักทั่วเหี่ยวๆพี่น้องเอ้ยนี่คนกับคนเหี่ยวๆ
มกตัวผู้เฒ่าเนี่ยนะมันไข่
บักทั่วหามเหี่ยว
มันไข่
บักทั่วหามเหี่ยวหูย่าน
โอ้ย
อย่าบอกแวงฉันนะแม่เนาะ
เอาหูกันย่านเนี่ยนะ
ลบคลิปนี้อยู่
โอ้ยเมื่อมาลูกทั่วเหี่ยว หนังเหี่ยวเด้มันน้ำหนาว มันไม่แมงกินมันพริกยังไปสะบิสะบัดปานนั้น
ไข่เนาะมันไข่เนาะแปลกๆเนาะ มันไข่ ไข่จับเนาะ
พอดีนัวบ่ใส่เกลือใส่
บ่นัวปานใดบ่ได้ใส่รสดี เออแซ่บเลย
อ่ะก็แซ่บอยู่แต่ว่าใส่อีกจักหน่อยเนาะ
ใส่เกลืออีกหน่อยบ่
เพิ่มอีกจักหน่อย
โอ้เกยไหนเนาะรสดี
รสดีบ่มี
มันมีรสดีก็จบ
บ่ได้ใส่รสดีใส่แต่
มันตุ๊กตารถ
ก็จังอยู่กับตาโลดอยู่กับตาโลดตัวใด
คือค่อยเห็นอยู่
อยู่หน้าผมอยู่หน้าบ่
ไปแต่พวกแรกนี่ตั๊กแตนเนี่ย หมานดิ
เนี่ยเป็นคนเฮ็ดกับข้าว
ไปแต่ตั๊กแตนมากินมัน
บ่กรอบปานใดเนาะ
อืม
เราพอกินอยู่ซ้ำน่ะ
อืมเฮ้ย
ลองขวดเอาไปตากไว้มื้ออื่น
มันกรอบโพดแล้วก็บ่แซ่บเลย
แม่น
มันกรอบคือเขาเฮ็ดน่ะมันฟาวมันเป็นขี้คนดอกไปเลย
อืม
จะปิดแก๊สแล้วบ่
ผิดแล้ว
ปากกันนึงหิวข้าว
เพราะว่าคนนั้น เจ้ากับแม่น่ะ
อืม
นำเฮ็ดหยังบ่ค่อยใส่ใจ จนลืม
เรื่องหยัง
เอ้า แม่ต้มหอยก็จนไฟสิเกือบไฟไหม้หม้อ
โอ้ยก็สร้างแล้วเราเป็นคนใจคาแก๊ส
แม่นอยู่
อืม
บ่ก็ใส่ใจอยู่นั่นล่ะ บ่เบิ่งอะนั่นมันตายอยู่
ที่จริงเขาว่าสิใส่ขี้จังซี่อะ เดี๋ยวก่อนจังขัวนะ
บ่ต้องใส่หรอก
เขาว่าบ่ต้องใส่เขา
ตั๊กแตนออร์แกนิก
แต่ว่าไม่กินหญ้านี่เปียกินหญ้าอันนั้นหญ้าหวาน
คือรู้จัก
เอ้า
แต่ก่อน
ถามเขา ถามเขาเอาไหม
เจ้าเคยเป็นงัวติเจ้าคือกึน
บ่แม่นเราเบิ่งเขาเลี้ยงตั๊กแตน เราเบิ่งเขาถ่ายคลิปเลี้ยงตั๊กแตน เขาเอาหญ้าหวานให้กินน่ะ
แต่ก็ว่าหญ้าในนะ กินมันกินหญ้าในบ่
ยาหวานอิสราเอล
น่ะ นี่อู้ไข่เลยไข่
เอาก็ยังว่ามันไข่
ตัวไข่ก็มี
อ้าวบัดนี้ตั๊ก
ตัวใหญ่ตัวผู้เด้อ ตัวน้อยต้องเป็นตัวแม่
บ่
นี่ตัวผู้นี่
คิดตะบาดเด้
เห็ดตะป่าน่ะ
ตัวใหญ่ตัวแม่
เห็ดตะป่าตัวใหญ่ตัวแม่
ต้นตัวผู้เด้
ตัวน้อย น้อยติ๊ปิ๊กอยู่ ติ๊ปิ๊ก
บ่
คือกันนะครับเขาว่า หยัง เมียใหญ่ เมียใหญ่ผัวน้อยปานเขตตะปาดว่าซะ
สิปานเขียนตัวปลาตัวผู้เหรอ
เขาว่า ปานเขตตะปาดตัวผู้มันเป็นจังซั่นล่ะ
อืม
ยามไปไต่เขตตะปาด จับมาตัวหนึ่ง ฮะแต่ตัวเดียวบ่วะ เบิ่งไปมาเป็นสอง
อืม
คอยชะยานเด้อเขียนตัวปาด
ไอ้รวมนะว่าจังซี่นะ อันไปหาเขียดตะปาดมันมาห้องนี่ก็ไฟจวดสมัยแต่ก่อนบ่ เอาเล็บนี่ขูดกับไฟจวดกอดกอดกอดนะเฮ็ดคือเขียดตะปาดห้องอะนะ
โอ้แก๊กแก๊ก อ่า
เออ
มันก็ห้องตอบแล้วบัดนี้เออมึงอยู่นี่ <laughs> เนาะ
อืม สมัยโบราณนะ
มันสมัยโบราณ
กดมันกอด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 เลยเนาะ
มันห้องอยู่ก็
เสียดายของไว้ของมัน
ทางของไผทางใครทางมันน่ะ การหาอยู่หากินนี่โอ้ย คิดว่าแซ่บแล้ว
แต่ก่อนใส่ตะเกียงเนาะนะฮะ หาไต่เนาะ
ยังกะ
ใส่ตะเกียง
อันที่แรกกระบอง
กระบอง
ที่สองมา
ตะเกียงกอก
ตะเกียงเกิ้ง
ตะเกียงกอกแล้วก็ตะเกียงเกิ้ง แล้วก็มีตะเกียงแก๊สแล้วจังมีหม้อแบต เอ้า
เจ้าพายุบ่
ไปอัน ไปอันมีหม้อแบตที่แรกเนาะที่แรกบ่เคยมีหม้อแบต อันส่องไฟขึ้นไปบางมากินหมากไหม้นะ ส่องไฟขึ้นไป
นั่นเจ้าของคนเอาเอง
บ่สมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อน
ยังไปเป่าดากมัน
โอ้ยแจ้งคัก
ไปเป่าดากบาง
อุ้ยหมอแบต
บางยังก่อน
ส่องขึ้นไปบ่ได้เห็นตัวบางเลยเห็นหดตับว่าซั่นโอ้ มันแจ้งมันใส เห็นหดตับ
อ๋อวันหนึ่งเป่าดากวันหนึ่งเป่าตับ
เห็นหดตับบาง
วันหนึ่งไปเป่าดากวันหนึ่งเป่าตับ ใครนี่มันมีเอ็กซเรย์เนาะ
อีหลีเด้อีหลีเด้
บ่ โอ้ แบตเตอรี่รุ่นเรือไว้เห็นตับ
เอาโพดไปซื้อๆ มันแจ้งนะเปรียบเทียบ
ไม่ อันลูกน้องไอ้สายทอง
บ่
เออบักหนังนะ
อันที่จริงนะคันอันที่จริงค่อยอายุป.3 ป.4น่ะตาแจ้งอีหลีเด้ ตื่นยังบ่สามารถเหลียวเห็นว่าเชียงใหม่บ่ได้
คู่มือเห็นตอนประเทศนอกคู่มือนี้
เออ แต่ไปนอนมันตาแจ้งใส่
ใกล้อยู่ใกล้
ตา ตาซ่านเห็นตอนประเทศนอก
ใกล้อยู่เห็นฮอดอันเชียงใหม่ พอเห็นคัก
เฮ้ยไปแล้ว
เข้ามาแล้วเห็นฮอดอเมริกา
น่ะ
ออสเตรเลียนอร์เวย์เห็นหมด นู่น เข้ามาตาแจ้งคัก
เนาะ เนาะเอ้ยบ่บายเนาะโอ้
บ่มีไผดอกบ่มีไผดอกที่ตาแจ้งนำพอ
ยเขาจะแจ้ง
ขนาด 70ตาส่องก็จะไปเห็นเลย
เดี๋ยว ตำรวจเขาจะมาหาเจ้าเด้อ เมื่อนั้นจะมีกล้องวงจรปิดจะมีตาแจ้ง จะส่องในหน้าเห็นฮอดเฮือนฮอดเฮือนกักเลยเนาะ
อืม
สวยแล้วเจ้า สวยแล้ว
ไปผู้ใดสิมา
ตำรวจแล้วมาหาเจ้า
ตำรวจ
โอ้ย
โอ้ยบ่อยากคบดอก
เขาจะว่าเจ้าตาแจ้ง
มา ตาแจ้ง
แล้วข้าวแน่จึงออกมา
หึ
เขาจะมาให้ตาแดงตาซานตาทิพย์
อันนั้นยกให้ทำฟางจ้ะ ทำฟางหมอทำตาทิพย์เลย
ทำฟางหักได้งาใหม่บ่
เอาเลย
หักงาใหม่เด้
ทำฟาง
งาใหม่แก๊กเลย
เนี่ย
นะหักงาใหม่
ลืมเอิ้นพี่น้องมากินข้าวเด้อ FC กินข้าวกับตายายเด้อกันตั้งแต่เด้อ
อืมแม่น
ลืมเอิ้น
ปลาก้อยกินเป็นอยู่วะ
มีบ้านมาก่อยแล้ว
<laughs> ตะกะแตน
ปลาก้อยกินตั๊กแตนเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินขวดตะกะแตนเด้อ
มาเด้อมาเด้อ ปลาก้อยเด้อพี่แตงเด้อ ตั๊กแตน แตงแม่แป๋วเด้อ
อืม
แซ่บไหมเนาะไม่ได้มีไข่
หืม
ไม่มีไข่
อืมโอ้ยคันแม่น
มันได้แซ่บคันมีรสดีเนี่ยสุดยอดเลย
คันแม่นอยู่ คันแม่นอยู่ใกล้กันสิชวนแม่แป๋วไปกุบตั๊กแตนอยู่ <laughs> แต่สิอันนั้นแต่สิไปไผไปมันตั๊กแตนกับคน
ว้าวว่าเป็นยัง
เนาะข้อยไปงมปลาเลยไปงมสองเทื่อก็ได้สองเทื่อไปงมสามเทื่อก็ได้สามเทื่อโอ้มื้ออื่นแกงปลาฉะนั้นมันสมแล้วว่ะ
อืม
อืม คือ
อืม จกกระปูพร้อม มือดำดำ
ไปคุบไปหยังไงเลยสู่คนสู่ไปบ่เป็นไปบ่ได้เนาะ ตั๊กแตนมาง้ออยู่ตรงหน้าก็จักสิเอาทันอยู่บ่
มันไม่มามันเห็นมันอยู่บอกแค่นั้นแหละ
เออ
บ่ ตอน หลายๆปีนะ ข่อยไปกั้นตะกะแตกับ ตะกะแตนกับบักแต โอ้ยหลายพ่อมองนี่หลายแท้หลายแท้ ย่างไป มันมีกระแทหน้าเนาะ ตกเบบลง ยืนตะกะแตน มันจะตะกะแตนมันมีขั้นมันมีขั้นหน้าเฮามองจะไปนั่งเลยนะ
เออ <laughs> อยากว่า
แนมไปว่ามันมีหยังวะ
ไปแล้ว ไปแล้วตก
โอ้นี่ตก
ตอนนั้นเขาก็ขึ้นได้เลยใช้วิชาตัว
ตายเด้อวะ
กวนเขาระบอจะว่า
แต่ไม่ยังแต่วะจ้ะ
นี่เขาระบอจะว่าเนี่ยเอิ้นคนนี้ได้ตัว
เห็นแจงหมอเบ็ดวับหนึ่ง ม่วนเลยเนาะ โอ้โอ้เหลือแต่เก่ามาก
สมัย
ม่วนเลยเนาะ
เป็นไต
ไปไต่หนูคือกัน ไปหาหนูคือกัน บักเอฟบักเอฟบ่ซะ
แล้วคณะเสื้อบงกันถือในปีเนี้ย หนูหลายในปีเนี้ยนะฮะ
เออ
บักเอฟ
บงเขามันพังหมดแล้วแต่ท่านน่ะ
แต่มันไผเป็นบักเอฟเด้
หนูเป็นบักเอฟ
อืม
เจอโอ้ย
อืมใช่เลยมันไข่เนาะ
บักเอฟใหญ่บักเอฟใหญ่ว่ะ
มื่น ไปซื้อบงบ่วะ ใจ ซื้อแน่นอน ดีจะจากสาวหลังซื้อแน่นอน
แม่ค้าสักคนก็มาเด้อเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อคนเขากับขัวเดี๋ยวมื้อกินข้าวกับขัวตั๊กแตนเด้อ
บ้า
เนี่ยปิดอ่ะ
โอ้ยปล่อยให้จน12 นาที
เอาขึ้นมาใหม่
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ